งั้นผู้ที่เข้าสู่อัปปนาสมาธิธาตุวิญญาณจึงดับอยู่นาน นี่ ผู้ที่อยู่ในอัปปนานี่ธาตุวิญญาณจะดับอยู่นาน กี่วันก็แล้วแต่ที่จะดับ มันก็ดับดับอยู่อย่างนั้นยังไม่เกิดก็เหมือนนอนหลับสนิทเนี่ย ธาตุวิญญาณที่ดับนี่ก็เหมือนนอนหลับสนิท ธาตุวิญญาณที่เกิดขึ้นก็เหมือนนอนแล้วฝันเนี่ยเอาง่ายๆอันนี้ก็คืออุปมาอุปไมยนี่คือง่ายที่สุดนี่ก็ฟังง่ายถ้าฟังธรรมแล้วยากมันก็ไม่เข้าใจธาตุวิญญาณดับก็เหมือนเรานอนหลับสนิท ธาตุวิญญาณเกิดก็เหมือนเราฝันนั่นพอธาตุวิญญาณตัวนี้ไม่ได้ดับไม่ไม่ได้ดับตลอดไป พระพุทธเจ้าทำลายธาตุวิญญาณสงฆ์สาวกทำลายธาตุวิญญาณไม่ให้วิญญาณเกิดอีกนั่นจึงดับวิญญาณดูเข้าใจไหมดับวิญญาณไม่ให้วิญญาณมันเกิดอีก อย่างนั้นเมื่อดับวิญญาณได้จิตจึงเป็นอิสรภาพเมื่อจิตเป็นอิสรภาพจึงอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีวิญญาณ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเรียกว่าจิตอรหันต์ แต่ถ้าดับวิญญาณไม่ได้ก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเพราะการเกิดดับมี แต่ถ้าวิญญาณไม่เคลือบกับจิตเหลือว่าจิตที่บริสุทธิ์ธาตุวิญญาณไม่มีการเกิดดับก็ไม่มีเพราะจิตตัวนั้นเป็นจิตบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น ไม่มีคำว่าเกิดดับเกิดดับอีกแล้วเพราะไม่มีวิญญาณเข้าไปเคลือบ การชะล้างมลทิน วิญญาณก็เหมือนมลทินที่ครอบในจิต วิญญาณก็เหมือน หมอกควันหรือว่าพวกเมฆที่ไปปิดกั้นปิดบังจิต ถ้าเราทำลายวิญญาณเออถ้าเราสลัดวิญญาณทิ้งดับวิญญาณได้ทำลายวิญญาณได้ จิตจึงจะบริสุทธิ์ได้ แต่ถ้าทำลายวิญญาณไม่ได้ไม่ไม่สามารถดับวิญญาณได้เนี่ยเรียกว่าทำลายหรือจะว่าดับวิญญาณอ๋อมันก็เป็นเพียงสมมติที่พูดใช่ไหมล่ะนั่นเมื่อดับวิญญาณได้ จิตจึงจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง อยู่ที่ไหนล่ะนี่แหละที่เรียกว่านิพพานังปรมังทุกขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่งั้นการเวียนว่ายตายเกิดย่อมมี เมื่อการเวียนเวียนว่ายตายเกิดมีทุกทั้งนั้นในการเกิดนั้นทุกทั้งนั้นในการเกิดทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกเท่านั้นที่ดับไปนะทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นไงทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกเท่านั้นที่ดับไป ไม่มีความสุขเลยไม่ใช่ว่าสุขเท่านั้นที่ตั้งอยู่สุขที่นั้นที่ที่ตั้งอยู่สุขเท่านั้นที่ดับไปไม่มี นั่นมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปที่เรียกว่าสุขทั้งนั้นที่เกิดขึ้นสุขเท่านั้นที่ตั้งอยู่สุขเท่านั้นที่ดับไปแล้วใครล่ะจะอยากไปพระนิพพานนั่นเรื่องของเรื่องมัน เอานี้พูดถึง